สวัสดีจ้า วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทานขนมปากหม้อญวนกันนะคะ ที่เมนูที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือปากหม้อใส่ไข่นะคะ แม่ค้าเติมไส้ลงไปเป็นหมูสับผัดใส่ผักนะคะ ตามด้วยหมูยอหั่นเป็นชิ้น นั่นเข้าไปกองเบลิ่มเลยนะคะ แล้วก็จะพับเมนูนี้พับเพื่อใส่ออเดอร์ที่เป็นกล่องนะคะ เราได้1กล่องแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็จะสั่งอีก1เมนูก็คือ ปากหม้อแบบนิ่มนะคะ แม่ค้าเขาก็จะใส่น้ำแป้งที่ผสมแล้วลงมา1ทัพพี ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ใช้ก้นทัพพีนะคะ กระจายแป้งไปให้ทั่วปากหม้อที่เป็นผ้าขาวบางขึงนะคะ ได้ที่แล้วก็จะปิดฝาหม้อเพื่อให้แป้งนะคะ ที่ใส่ไปเมื่อกี้สุกนะคะ ช่วงนี้ช่วงรอให้แป้งสุกแม่ค้าเขาก็จะไปเตรียมอุปกรณ์อย่างอื่นอย่างเช่นพวกกล่องพวกอะไรที่จะแพ็คลงไปนะคะ ประมาณว่าตอนนี้แป้งน่าจะสุกแล้ว แม่ค้าเขาทำนานเขาก็ประมาณได้สุกแล้วนะคะ ก็จะใช้ไม้พายมาตัดแผ่นแป้งให้เป็น2ชิ้น แล้วเพื่อที่จะไปใส่ไส้นะคะ ตอนนี้ก็เอาไปใส่ที่ถาดหรือกล่องที่อยู่ข้างบนก่อนนะคะ รอการใส่ไส้ หลังจากนั้นก็จะเทแป้งชิ้นต่อไปลงไปก่อนนะคะ เพื่อที่จะไม่เสียเวลาใส่แป้งลงมาอีก1ทัพพี แล้วก็ใช้ทัพพีทำเหมือนเดิมค่ะ กระจายแป้งให้ทั่วปากหม้อ ฝาหม้อปิดครอบไว้ ก็จะไปใส่ไส้